ล้ม
กำลังทยอยมาด้วยนะครับ
ล้ม ไปไหวอยู่นะ
ครับ
ไปหาหมออยู่วะ
สาวๆก็ทยอยมานะครับ
ไปหาหมอ เข้าเลยครับ เข้าไป
สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปชมหนังกลางแปลง งานบวชหรืองานอุปสมบท ยังอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นบ้านของญาตินะครับ ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร ไปชมบรรยากาศ หนังกลางแปลงของทางภาคอีสานตอนกลางกันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ดูหนังกลางแปลงในงานบุญมา 20 กว่าปีนะครับ ก็มาถึงบ้านงานซึ่งเป็นบ้านญาตินะครับ ซึ่งมาสร้างบ้านอยู่นอกหมู่บ้านนะครับ นี่ครับ ข้างขวานะครับ ระยะทางมาอาจจะไม่ถึง 3 กิโลดีนะครับ แต่ถ้าเข้าไปในหมู่บ้านก็เกิน 3 กิโลนะครับ นะครับหนังนะครับ รู้สึกจะไม่ได้เปิดไฟส่องจอนะครับ เป็นหน่วยหนังธงชัยเกษตรวิสัยครับ รู้สึกจะเป็นหน่วยหนังหน่วยเดียวที่เหลืออยู่ในอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ เนี่ยครับบ้านจัดงานอุปสมบทนะครับ ซึ่งเป็นญาติ ห่างๆกับพ่อนะครับ เนี่ยพ่อก็นั่งคุยกับญาติอยู่ ในเต็นท์นั่นนะครับ อยู่ในบ้านนั่นนะครับ ตอนนี้เวลาเกือบๆ 2 ทุ่มนะครับ ครับหนังธงชัยภาพยนตร์เกษตรวิสัยนะครับ รู้สึกจอประมาณ 10 เมตรนะครับ 10 เมตรกึ่งสโคปนะครับ มีไฟ ประดับตู้ลำโพงนะครับ ตอนนี้ พนักงาน หน่วยหนังก็กำลังกินข้าวอยู่นะครับ นี่ครับธงชัยภาพยนตร์เกษตรวิสัยรู้สึกจะเหลือหน่วยเดียวนะครับ ที่เป็นหน่วยหนังในอำเภอเกษตรวิสัย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ งานอุปสมบทนะครับ เห็นเจ้าภาพบอกฉาย 6 เรื่องนะครับ ก็สว่างแล้วนะครับ ค่าจ้างก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะแถว เกษตรวิสัยตอนบน ถือว่าอีสานตอนกลางก็ความนิยมก็น้อยลงนะครับ ก็น่าเห็นใจหน่วยหนังนะครับ แตกต่างกับทางอีสานใต้นะครับ ที่หนังค่อนข้างได้ ราคาค่อนข้างดีนะครับ
บ่มีหาหมอก็ต้องใช้เงิน
นะครับ 2 ทุ่มฉายเรื่องแรกนะครับเนื่องจาก
ถ้าซั่นผมสิไปเฮ็ดงานกรุงเทพเด้อแม่
มีหนัง 6 เรื่องนะครับ
จะไปจั่งใดสิแม่อยู่กับไผ
บ่ไปก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแหล้ว
นี่พ่อนะครับ
เงินเราก็พอส่ำนี้
พ่อนั่งดูอยู่กับญาติเจ้าภาพนะครับ
เงินก็บ่มี
มีเก้าอี้นะครับ แต่นั่งเสื่อกันเพื่อเอาบรรยากาศนะครับ
คันซั้นก็ไปอีหลีล่ะแม่ก็บ่ห้ามไปล่ะบ่ได้ดีกลับคืนมาหาแม่นะลูกเด้อ
ทางโน้นก็มี
บ้านเรามีข้าวมีน้ำกินอยู่
นั่งเสื่อกันอยู่นะครับ มีเก้าอี้แต่นั่งเสื่อนะครับ เพื่อเอาบรรยากาศนะครับ หนังเรื่องภูผาหลับสะอื้นนะครับ
เอายศ ไปไหนมา
มาแต่หาปูหาปลานี่แหละครับครู
อืมได้เยอะไหมอ่ะ
มื้อนี้ก็ มาแหน่อยู่ครับ
อืม
พ่อนะครับ
เออยศแล้วแม่เป็นไงบ้างอ่ะ
แม่ก็ เจ็บออดๆแอดๆนะครับตามภาษาผู้เฒ่า
เอาไปเด้อ
ทางนี้ก็มีคนดู
นี่กับเขา
เยอะพอสมควรอยู่นะครับ
เอา
ก็น่
มันเป็นหยังนี่
าปลื้มใจแทนเจ้าภาพอยู่นะครับ
ฮะ เป็นหยัง
ที่แรกนึกว่าจะไม่มีคนมาดู
มอนมอนมอน มึงเบิ่งมึงลงดินี่ ฮะ กูถามมึงเป็นหยัง ลม
กำลังทยอยมาด้วยนะครับ
ลม ว่าไป ไปใส่มาใส่ระมัดระวังเด้อบ้านเฮาบ่คือเก่าเลยเด้ พยายามสิไปกวยมึงนะ
ครับ
ไปหาหมออยู่บ่
สาวๆก็ทยอยมานะ
ไปหาหมอ
บ่ไปครับ บ่ไป
โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปกันนะ
ครับก็มีรถขายน้ำอยู่คันเดียวนะครับ ถ้าเป็นแถวอีสานใต้สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนี่ สองข้างทางนี้พ่อค้าแม่ค้าเยอะมากเลยนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวดูให้ค่ะ
วันนี้รถคนมาดูหนังนะครับ ก็เสียงคนขำหัวเราะ
พี่
คนก็เริ่มทยอยมาค่อน
ผมถามทางหน่อยผมจะไปบ้านผู้ใหญ่กึ้ม
อะไรอย่างนี้
ข้างเยอะใช้ได้เลยนะครับ
ผมจะไปบ้านผู้ใหญ่กึ้มผมมีธุระ
ฮะ
มันมีคนลักไก่บ้านผมผมจะไปแจ้งความผู้ใหญ่กึ้มน่ะ
บ้านผมคือมุจุคนเขาจะทำทุกคน
เดี๋ยวตรงไหนเมื่อคืนมีคนอ้วนกับคนเตี้ยลักไก่ผมจะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านอ่ะ
คนละคนไม่ค่อยหรอก
ให้ผมถามก่อนบ้านผู้ใหญ่กึ้มอยู่ตรงไหนนี่
มาถามอย่างนี้มีกูนะ
ให้ผมถามก่อนพี่เราจะได้ไปไหนนี่
เอาเขาไปขาย
ทำตัวมีพิรุธแท้นี่ขโมยข้าวเขาไปนี่
ขโมยแม่งหรอกเขากูตัวนี้
จริงมั้แล้วบ้านผู้ใหญ่กึ้มอยู่ตรงไหนนี่
มันต้องไปเลี้ยวซ้ายแต่บ้านผู้ใหญ่สุพรรณมันบอกข้า
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากเลย
เลิฟเลยร้อยเอ็ดนะครับ
มึงอย่าเสือกเข้ามาไป
เอาดึงหัวจะให้เจ็บตูดแล้วไง
ครับก็มีคนดูพอสมควรนะครับทีแรกนึกว่าจะไม่มีคนมาดูนะครับก็ บรรยากาศหนังกลางแปลงใน จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเกษตรวิสัยนะครับหรืออีสานตอนกลางนะครับซึ่งจะแตกต่างกับอีสานตอนล่างนะครับที่หนังกลางแปลงยังได้รับความนิยมอยู่นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆหากต้องการสนับสนุนช่องก็กดปุ่มขอบคุณข้างล่างได้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ